สำหรับตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายนะคะ เกี่ยวกับตั๋วเงินนะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะว่าถ้าเราจะต้องปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายนั้นนะเราจะมีการบันทึกบัญชีในการปรับปรุงอย่างไรนะคะ และเราจะมีการเตรียมข้อมูลของการคำนวณวันครบกำหนดหรือการคำนวณดอกเบี้ยค้างจ่ายอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง กิจการออกตั๋วสัญญาใช้เงิน ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตั๋วก็มีอายุ สาม เดือน อัตราดอกเบี้ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราจะไปดูว่าตั๋วฉบับนี้เราจะต้องปรับปรุงหรือไม่นะคะ แล้วก็มีอายุตั๋วครบเมื่อไหร่นะคะ เรามาดูการคำนวณวันครบกำหนดตั๋วเนี่ยค่ะ ออกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมใช่ไหมคะ แล้วก็มีอายุ สาม เดือน เราก็จะต้องมาแสดงการคำนวณก็คือเราจะเขียนพศของปีที่ออกตั๋วคือ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ออกตั๋ววันที่ สิบเอ็ด ตุลา เราจะไม่นับนะ เราจะไม่นับในวันที่ออกตั๋ว แต่เราจะนับเดือนถัดไปเป็นเดือนที่หนึ่ง ก็คือพฤศจิกาเป็นเดือนที่หนึ่ง ธันวาเป็นเดือนที่สอง ใช่ไหมคะ พอถึงสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย มันจะได้แค่สองเดือนใช่ไหมคะ แสดงว่าวันครบกำหนดเนี่ย มันจะไปครบในปีถัดไป ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม นับเป็นเดือนที่สาม ทีนี้ข้อสังเกตที่ครูศรีกำลังจะบอกนักเรียนให้รู้ว่า เดี๋ยวจะแบ่งเส้น เส้นระยะเวลาให้เห็น นักเรียนจะเห็นว่า สามเดือนแรกข้างบนเนี้ยนะ สองเดือนแรกข้างบนเนี้ยนะ มันจะเป็นปีปัจจุบัน เห็นไหมคะ เป็นปีปัจจุบันก็คือเป็นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่ตั๋วเนี่ยมันจะไปครบกำหนดในปี เอ็กซ์ สอง ก็คืออยู่ในปีหน้า อยู่ในปีหน้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคำนวณวันครบกำหนด แล้วระยะเวลามันมีการคาบเกี่ยวกัน ระหว่างปีปัจจุบันกับปีหน้า บอกได้เลยว่าต้องปรับปรุงแน่นอน ต้องปรับปรุงแน่นอนนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าวันครบกำหนดอยู่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม เอ็กซ์ สอง นะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าแล้วระยะเวลาที่เราจะต้องใช้ในการปรับปรุงน่ะกี่วัน อายุตั๋วเป็นเดือนนะคะนักเรียน แต่เวลาเราจะแสดงการคำนวณระยะเวลาที่ค้างจ่าย ที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการคำนวณ เราต้องแปลงอายุตั๋วจากเดือนเป็นวันเสมอ เป็นจำนวนวันเสมอ เหมือนอย่างข้อที่สองที่กำลังจะแสดงให้เห็น เมื่อกี้วันครบกำหนดอยู่ที่ สิบเอ็ด มกราใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเราจะปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่าย การคำนวณระยะเวลา การคำนวณระยะเวลาดอกเบี้ยค้างจ่าย ให้นักเรียนจำกฎข้อนี้ไว้เลยนะคะ กฎตรงที่ครูศรีใส่เครื่องหมายคำพูดนี้ไว้เลยว่า ให้นับถัดจากวันออกตั๋วถึงวันสิ้นงวดบัญชี นักเรียนเข้าใจคำว่าวันสิ้นงวดบัญชีไหม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง วันสิ้นงวดก็คือวันที่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด ธันวา สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ใช่หรือไม่ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคำนวณดูนะคะว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลากี่วันในการคำนวณระยะเวลาค้างจ่าย เมื่อกี้ตั๋วออกเดือนตุลาคมใช่หรือไม่ วันที่สามสิบ อ่า วัน วันที่สิบเอ็ด ถูกต้องไหมคะ ตุลาคมเนี่ยมี สามสิบเอ็ด วัน เราก็จะเอา สามสิบเอ็ด ตั้ง แล้วก็เอาไปลบวันที่ออกตั๋วก็คือวันที่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าเดือนตุลาคมเหลืออยู่ ยี่สิบ วันนะคะ เดือนพฤศจิกายนมีกี่วันคะ สามสิบ วัน เอามาให้หมดเลย ธันวาคมล่ะคะ มีกี่วัน มี สามสิบเอ็ด วัน ก็เอามาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาของ สาม เดือนเนี้ย มันจะมีระยะเวลาเท่ากับ แปดสิบเอ็ด วัน ซึ่งมันจะไปตรงกับหลักการคำนวณระยะเวลาของดอกเบี้ยค้างจ่ายที่เขาบอกว่าให้นับถัดจากวันที่ออกตั๋ว เห็นไหมคะ จนถึงวันสิ้นงวดบัญชี เห็นไหมคะ ถึงวันสิ้นงวดบัญชีของปีปัจจุบันนั้น เห็นไหมคะ ตรงตามหลักเกณฑ์เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอา สาม ช่วงเวลานี้มาบวกกัน ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ระยะเวลาที่เราจะต้องปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายนั้นคือต้องใช้ระยะเวลา แปดสิบเอ็ด วัน เห็นไหมคะ จากโจทย์เมื่อกี้เขาบอกว่าตั๋วมีอายุ สาม เดือน ใช่ไหมคะ เราจะไม่เอา สาม เดือนนั้นมาคำนวณเป็นระยะเวลาค้างจ่ายนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าวันครบกำหนดเขาวันไหน ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ วันครบกำหนดเขาอยู่ในงวดถัดไป เป็นสัญญาณบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในงวดถัดไป แสดงว่าฉันต้องทำการปรับปรุงแน่นอนนะคะ เพราะมันมีการคาบเกี่ยว มีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นแล้วในปีปัจจุบัน แต่เรายังไม่จ่าย เพราะอะไร เราจะไปจ่ายในวันที่ครบกำหนด แต่วันครบกำหนดมันอยู่ปีไหนล่ะคะ มันอยู่ปีหน้า ใช่หรือไม่ มันอยู่ปีหน้า เราจะควักเงินออกจากกระเป๋าเราเนี่ยคือปีหน้า แต่ณเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม เราได้ควักเงินสดๆออกไปจ่ายหรือยัง ยัง แต่ทำไมคะ แต่มีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้จ่ายเป็นเงินเท่านั้น เราจะจ่ายเป็นเงินอีกทีตอนไหนคะ ปีหน้า เพราะฉะนั้นตามหลักเขาก็บอกเรานะคะว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่ยังไม่จ่าย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการคำนวณแล้วก็ต้องปรับปรุงนะคะ เราก็เลยจะต้องเอาระยะเวลา แปดสิบเอ็ด วันตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวเอกของเรื่องตัวนี้มาทำการคำนวณ ดอกเบี้ยค้างจ่ายเท่าไหร่ให้เอาเงินหน้าตั๋วตั้งนะคะ คูณอัตราดอกเบี้ยซึ่งโจทย์บอกมาอยู่แล้ว ระยะเวลาตัวนี้สำคัญ ถ้านักเรียนคำนวณผิด ดอกเบี้ยค้างจ่ายที่จะนำไปปรับปรุงก็จะผิดตามไปด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำความเข้าใจกับ แปดสิบเอ็ด วันนี้ให้ได้ว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึง แปดสิบเอ็ด วันนะคะ อ่า ก็เท่ากับว่าเราจะต้อง มีการปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้เวลาเราไปบันทึกบัญชีนักเรียน การบันทึกบัญชีเวลาเราปรับปรุงดอกเบี้ยเราจะต้องปรับปรุงทุกๆสิ้นงวดบัญชีก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ไม่ใช่ปรับปรุงนะวันที่ออกตั๋วนะคะ อย่าไปสับสนกับตรงนั้นนะ เวลาปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายแน่นอนค่ะ เมื่อกี้ครูศรีเคยบอกว่ามีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ได้จ่ายก็คือค้างจ่าย ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์จริงค่ะนักเรียน มีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นจริงๆ แต่ถามว่ากิจการได้จ่ายแล้วหรือยัง ยัง เพราะว่าอะไร เพราะมันยังไม่ถึงวันครบกำหนด เราก็เลยต้องทำการปรับปรุงของปีปัจจุบันให้ถูกต้องซะนะคะ ก็จะใส่ยอดไป สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทีนี้พอถึงต้นงวดบัญชีใหม่นะ ต้นงวดบัญชีใหม่ขึ้น สองห้า เอ็กซ์ สอง มกราคมวันที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องโอนกลับรายการนี้นะ โอนกลับรายการที่ที่เคยปรับปรุงเมื่อปีก่อนให้ให้เรียบร้อย การโอนกลับรายการก็คือแค่สลับแค่นั้นเอง จากที่คุณเคยเดบิตไว้ก็มาเครดิต จากที่เคยเครดิตไว้ก็มาเดบิต เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะเนี้ย ชื่อบัญชีเหมือนเดิมนะ เพียงแต่แค่สลับ และจำนวนเงินก็ใส่เท่าเดิมนะคะ นี่ก็คือการบันทึกการโอนกลับรายการนะคะ